สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ หล่อเก่งอนาคตไกล น้องปุณณ์ลูกชายคนโตนุสบาปุณณกันต์ น้องปุณณ์ว่าที่คุณหมอหล่อครบเครื่อง เป็นอีกหนึ่งนักแสดงและนางแบบสาวมากความสามารถที่มีผลงานการแสดงในวงการบันเทิงมานานนับ สามสิบ ปี เรียกได้ว่าเธอคนนี้เป็นคนที่เก่งและโดดเด่นมากๆ ซึ่งนอกจากงานในวงการแล้ว เจ้าตัวยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ขยันและความสามารถมากมายจริงๆค่ะ สำหรับนุสนุสบานั่นเองวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวของลูกชายสุดหล่อของเจ้าตัวที่ต้องบอกเลยว่าทั้งหล่อทั้งเก่งและเป็นสเปคของสาวๆหลายๆคนเลยทีเดียว สำหรับทางด้านนุสนุสบา นักแสดงสาวและนางแบบสาวมากความสามารถ ที่ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เรียนเก่งมากๆ เพราะจบระดับปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปริญญาโทในสาขาบริหารจัดการทางวัฒนธรรม ภาคภาษาอังกฤษจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกด้วยซึ่งแน่นอนว่าผลงานในวงการบันเทิงนั้นมีความมากมายหลากหลายจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นละครโทรทัศน์ที่ได้เรียนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบันและยังมีผลงานทางด้านภาพยนตร์อีกมากมายหลายเรื่อง อีกทั้งยังมีผลงานทางด้านการเขียน ต้องบอกเลยว่าเป็นนักเขียนที่มีผลงานถึงสามเล่ม นอกจากนั้นยังเป็นพิธีกรรายการที่ต้องบอกเลยว่าเก่งมากๆ เป็นพรีเซนเตอร์และยังเล่นละครเวทีและแสดงมิวสิกวิดีโออีกด้วย ความสามารถนั้นเยอะจริงๆค่ะ หากใครได้ติดตามทางด้านชีวิตคู่ของครอบครัวจะเห็นว่าถือเป็นการแต่งงานกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม อย่างทางด้านนายพุทธิพงษ์และได้มีลูกชายด้วยกันสองคนนั่นก็คือน้องปุณและน้องกันค่ะ เรียกได้ว่าลูกชายคนโตอย่างน้องปุณนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ ทั้งความหล่อและรูปร่างหน้าตาที่ต้องบอกเลยว่าอย่างกับพระเอกละคร อีกทั้งยังเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆ เพราะทางด้านน้องปุณสอบติดแพทย์ทั้งในและต่างประเทศ ไม่ว่าจะสอบติดแพทย์และได้รับจดหมายการตอบรับเข้าศึกษาต่อทางด้านแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย แต่ปัจจุบันเจ้าตัวเลือกเรียนที่ประเทศไทยกับคณะแพทยศาสตร์ วิทยาลัยวิทยาการแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เรียกได้ว่าเป็นคนที่เก่งและไม่ธรรมดาจริงๆค่ะขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ